สวัสดีครับ ผมนูครับ AP Auto Car ครับผม วันนี้รีวิวรถเข้าใหม่นะครับ Mazda BT50 Pro ครับผม ตัวสูงนะครับ คันนี้ แต่งเท่ๆนะฮะ หล่อเลยครับผม แม็ก 20 นะครับ ราคานะฮะ เพื่อนๆจะต้องว้าวครับ 399 ครับผม ฟรีเงินดาวน์ฮะ ออกรถ0 บาทครับผม ฟรีเงินดาวน์ฮะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ สวยฮะ เดี๋ยวพาชมครับผม สภาพดีมากๆครับ BT 50 Pro คันนี้นะฮะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับผม สีเทานกพิราบนะครับ สภาพสวยเลยครับผม ก็มีล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับ แม็กฟอสนะครับ 20 นิ้วครับผม 265 50 ล้อขนาด 20 นะฮะ ยางสภาพใช้ได้ครับ ยางดีครับผม มาพร้อมกับโป่งซุ้มล้อนะครับ ล้อไม่ล้นฮะ ล้อไม่ล้น อันนี้โอนได้สบายครับ ตัวสูงก็จะมีบันไดข้างนะครับ ไฮเลเซอร์ฮะ ตัวยกสูง สีสวยนะฮะ เงางามครับผม ไม่มีริ้วรอยครับ อันนี้ก็จะมี นี่นะฮะ pop-up ฝาปิดท้ายเป็นผ้าใบฮะ ฝาปิดท้ายเอาไว้แบบกันแดดกันฝนครับ ถ่ายยัง ใช้งานน้อยครับ ไม่ได้บรรทุกหนัก กันชนท้ายก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังนี้ติดตั้งเพิ่มนะครับ BT 50 Pro สีเทานกพิราบครับผม สีสวยนะ เรียบร้อยดีครับผม นี่ฮะล้อไม่ล้นนะฮะ เวลาโอนนี่สบายนะครับ เวลาโอนเวลาตรวจสภาพผ่านฉลุยนะครับ เพราะว่ามีโป่งซุ้มล้อ นี่พาเดินดูรอบคันก่อนนะครับ 4 ประตูไฮเลเซอร์ตัวสูงครับผม สภาพดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมทางด้านในกันต่อครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ 145,300 กิโลนะครับ อันนี้ไมล์ตรงนะครับผมพวงมาลัยก็จะมีแอร์แบ็กนะครับ คอนโซลก็จะมีแอร์แบ็กด้วยนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ พวงมาลัยมี multifunction นะครับ นี่นะฮะ control วิทยุนะครับ รับโทรศัพท์ได้ เกียร์ออโต้นะฮะ Sportronic บวกลบเกียร์ได้นะครับ change เกียร์เล่นเกียร์ได้ครับผม Mazda กับ Ford ในเครื่องยนต์ดีเซล2002นี่ขับสนุกนะฮะขับดีมากๆครับช่วงล่างแน่นนะฮะหนึบเกาะถนนดีเข้าโค้งดีครับ คันนี้ภายในก็เป็นเบาะหนังแท้สีดำนะครับ เป็นเบาะคู่ตัวนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นท็อปเกียร์ออโต้ครับ ระบบก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ปรับไฟฟ้ามองข้างนะฮะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะพับได้นะครับตัวท็อปก็จะเป็นแบบนี้ครับกระจกก็จะมีออโต้ตัวคนขับนะครับ เบาะทางด้านหลังก็กว้างนะครับ นั่งสบายครับห้องโดยสารค่อนข้างกว้าง โปร่งฮะไม่แคบไม่อึดอัดนะฮะ นั่ง5 คน 6 คนก็กำลังดีครับผม เจ้าของใช้รักษามาดีนะฮะภายในสะอาด ใช้งานไม่หนักครับคันนี้ครับ อันนี้เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ รถไม่เคยอุบัติเหตุนะฮะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะครับเม็ดอาร์คเดิมสวยๆครับ นะฮะเม็ดอาร์คเดิมโรงงาน นี่นะฮะก็จะมีเพจอยู่ข้างประตูคนขับนะครับ เพจเดิมนะครับ ซอกประตูเดิมนะฮะน็อตไม่เคยขยับนะครับ เดิมทุกจุดนะฮะ คือรถที่ไม่มีอุบัติเหตุเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องถอดนะครับ รถสภาพดีมากๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ คานเดิม จะมีโค้ด AB ทางฝั่งซ้ายฝั่งขวานะฮะ อันนี้คานเดิมนะครับนี่เดิมทุกจุดนะฮะ ร่องรางน้ำเดิมหมดนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยถอดครับผม เดิมทุกจุดนะฮะ นี่ฮะใต้ฝากระโปรง ก็จะมีโลโก้ Mazda นะครับ นี่ฮะเดิมทุกจุดนะครับผม สภาพดีครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะไม่เคยชนนะฮะ นี่ฮะฝาไม่มีถอด รุ่นท็อปเบรกจะเป็น ABS นะครับรุ่นท็อปเนี่ยเกียร์ออโต้เบาะหนังแท้แล้วก็มีแอร์แบ็กมี ABS ครับอันนี้คือเป็นรุ่นท็อปของ Mazda BT50 เลย นี่นะฮะคันเดิม เครื่องดีมากเลยครับ ดูรถกระบะต้องดูคัสซีนะครับ สิ่งสำคัญของรถปิกอัพต้องดูคัสซีว่า ใช้งานมาเป็นยังไงลุยน้ำเค็มไหมอยู่ใน จังหวัดไหนอะไรประมาณนี้นะฮะอยู่ติดทะเลไหมแต่คันนี้ก็อยู่กรุงเทพครับผม นี่ฮะคัสซีดำฮะภาษาพ่อค้าก็เรียกคัสซีดำครับ สภาพดีครับผม ใช้งานได้ยาวๆครับ สรุปราคาให้ฟังนะครับ คันนี้นะฮะ ราคาโปรโมชั่น 399,000 นะครับ ฟรีเงินดาวน์ครับ ฟรีโอน ฟรีจัด ฟรีประกันภัยนะครับ ออกรถ0 บาทครับ เพื่อนๆไม่ต้องใช้เงินนะครับ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะครับผม การันตีเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีนะครับ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ครับผม มีรถสไลด์ มีเทรลเลอร์บริการนะครับ โทรหาเราได้ตลอดครับ AP Auto Car ครับผม ถนนกาญจนาภิเษกครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ไม่มีวันหยุดครับ โทรมาได้ทุกวันครับ สวัสดีครับ